สวัสดีครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่น้องๆลุงป้าน้าอาเพื่อนสมาชิกนะครับ ทางเพจและ Facebook และช่อง YouTube ลูกไซล่า Channel นะครับผมนะอ่ะวันนี้ผมจะมาทำแนวทางอะไรมาดูกันนะครับผมอ่ะคลิปนี้ไม่สนับสนุนนะครับให้ทุกคนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดทั้งสิ้นนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมทำไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เพื่อไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมนะ ดูคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับกับแนวทางนะครับปักหลักร้อยบนนะครับ ของงวดประจำวันที่ 17 นะครับผมนะ เรามาทวนกันเลยนะครับผมเพิ่งทำสูตร เพิ่งเสร็จเมื่อกี้นี้นะครับผมก็อยากจะให้เพื่อนสมาชิก ได้ดูคิดวิเคราะห์แยกแยะไปด้วยกันว่า สูตรคำนวณแต่ละคำนวณแต่ละสูตรนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับ จะมา ต่อหรือจะเดินต่อหรือจะหลุดนะครับเรามาดูหลักร้อยนะครับผมปักหลักร้อยบนนะครับอาจจะมีนะครับโดยผมจะเอาหลัก10นะครับของเลข3ตัว ครั้งที่1นะครับหลัก10ก็คือเลข9นะครับ เลข9มาบวกกับ3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับก็คือหลัก10นะครับและก็หลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่1นะครับผมนะ9บวก4แล้วก็บวก7นะครับผลลัพธ์ออกมานะครับจะได้0นะครับผมนะก็คือเดี๋ยวผมจะบวกนะครับบวก9บวก7นะครับ9บวก7เป็นเท่าไหร่นะครับเป็น16นะครับ16บวก4เป็น10นะครับใส่0นะครับ0 1 2นะครับบวกไป1บวกไป1ก็คือ0 1 2นะครับจะได้6จะได้0นะครับ 0xx 1xx แล้วก็ 2xx นะครับ ผลที่ออกมาวันที่1ธันวานะครับ จะออก097นะครับผมนะ097ตรงนี้นะครับจะมาเลข0นะครับหลักร้อยนะครับผมนะ เรามาดูงวดประจำวันที่16นะครับ เลขออกตัวไหนนะครับผมระหว่างบวกกันเหมือนเดิมนะครับหลัก10ก็คือ เลข9นะครับแล้วมาบวก5นะครับแล้วบวก2นะครับ ก็คือเลข5ก็คือหลัก10นะครับ ตัวหน้าครั้งที่2นะครับแล้วก็หลักร้อยตัว ท้ายครั้งที่1นะครับ เอา9บวก5บวก2นะครับผลลัพธ์ออกมาคือ6นะครับผมนะ ได้เท่าไหร่เรามาบวกกันนะครับ9บวก5นะครับเป็น14 14 15 16นะครับได้6นะครับเราลง6 7 8ไปเลยนะครับแล้วก็ผลลัพธ์ออกมาแล้วก็คือ 6x x 7xx 8xx นะครับ แล้ว ผลที่ออกมาก็คือวันที่16ก็คือ อะไรนะครับ757นะครับผม757เราจะได้หลักร้อยก็คือเลข7นะครับผมนะก็คือ 7xx ตัวนี้นะครับ ส่วนมาดูงวดประจำวันที่นะครับ30ธันวานะครับ โดยเอา5นะครับหลัก10นะครับ3ตัวท้าย3ตัวรางวัลที่1นะครับก็คือหลัก10เอา5บวก1นะครับ บวก1ก็คือตัวหน้านะครับตัวหน้าครั้งที่2นะครับหลัก10นะครับ แล้วก็หลักร้อย ตัวท้ายครั้งที่ 1 ก็คือเอา9บวก1 9บวก1เป็น10นะครับ10บวก5นะครับได้15ใส่5ลงไปนะครับ5 6 7นะครับจะได้ 5xx 6xx แล้วก็ 7xx นะครับ ผลที่ออกมาก็คือ544นะครับงวดประจำวันที่30นะครับ544ก็คือเลข5นั่นเองนะครับหลักร้อยนะครับผมนะ เรามาดูงวดประจำวันที่17นะครับจะออกนะครับ17เดือนมกราคม2024หลักร้อยจะมีตัวไหนนะครับ ผมจะทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะเปิดไม้บรรทัดให้ดูนะครับ ดูคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับชอบก็เอาไม่ชอบก็ดูผ่านๆไปนะครับกับหลักร้อยนะครับ ของรัฐบาลไทยงวดนี้นะครับประจำวันที่17มกราคม24นะครับอันนี้ผมเปิดให้ดูแล้วนะครับโดยเอา4เหมือนเดิมนะครับหลัก10นะครับ4บวก4นะครับเป็น8 8บวก8เป็น16นะครับผมนะ16ใส่6ลงไป6 7 8นะครับจะได้ 6 xx 7 xx 8 xx นะครับ งวดประจำวันที่17นะครับเดือนมกราคม2024จะได้หลักร้อยอยู่ที่6 7 8นะครับระหว่าง6 7 8จะมาไหมหรือจะหลุดหรือจะ ไม่มาเลยหรือจะเข้านะครับระหว่าง6 7 8เนี่ยตัวไหนจะมานะครับตัวไหนจะมีราศีที่จะเข้ามาในงวดประจำวันที่17นะครับเดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปนะครับว่าหลักร้อยจะมีมาหรือเปล่าระหว่าง6 7 8นะครับผมฝากไว้นะครับดูคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับผมฝากไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับขอให้เพื่อนสมาชิกนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางเหมือนกันนะครับผมนะ ยังไงก็ขอให้ ปังๆมีตังใช้กันนะครับขอบคุณครับ